โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ววันนี้นะครับผมตามนัดเลยนะฮะผมจะมาปั้นเจ้าอัศวินขับเคลื่อนแบบสดๆกันเลยนะครับผมให้ทุกคนได้ดูกันนะครับแต่ก่อนเริ่มกันนะครับผมใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ราคาถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับผมนี่เลยครับผม Richmanshop นะครับผมตะลุตะวายเติมปลอดภัยต้อง Richmanshop เท่านั้นนะครับผมเติมโดยผมเติมเองเยอะมากเลยนะครับแพ็กเกจเกือบ สี่พัน บาทเนี่ยเหลือเพียงแค่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นบอกเลยว่าถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผมโนหนึ่งในไทยตอนนี้นะใครอยากเติมก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาปั้นนะฮะเจ้าอัศวินขับเคลื่อนกันสดๆเลยนะครับผมก็พลังแปดล้านห้าแสนนะครับมาถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม โอเคครับผมในที่สุดนะครับผมก็ปั้นเจ้าอัศวินขับเคลื่อนนะครับผมร่าง SSR บวกนะครับมาตรงนี้นะครับผมก็พลังทั้งหมด ยี่สิบสอง ล้านนะครับผมประมาณ ยี่สิบสอง ล้านนะฮะแล้วก็มาเป็น สี่ ดาว สาม ดาวม่วงนะครับที่ยังไม่ดัน ห้า ดาวเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะรอเปิดเศษจากเจ้าอาวุธเฉพาะนะฮะแล้วก็แพ็กเกจอื่นๆอีกนะครับเราก็เลยยังปั้นแค่ สี่ ดาวก่อนนะครับผมใช้ประมาณนี้นะฮะมาตัวนี้ครับผมก็เวลหนึ่งร้อยยี่สิบสามแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใส่ของเป็นยังไงบ้างนะครับตรงนี้ก็ดันเวลหนึ่งร้อยยี่สิบหมดแล้วนะครับผมส่วนอุปกรณ์นะฮะเราเลือกใส่เป็นเสื้อเกราะพลังไฟนะครับเป็นสายโจมตีเปอร์เซ็นต์สามชิ้นนะฮะแล้วก็โจมตีกับอัตรา critical หนึ่งชิ้นนะครับผมเนื่องจากว่าเราต้องการเปิด ตัวที่สองนะฮะต่อจากเจ้าแฟลชประกายแสงเท่านั้นนะครับผมขอให้เร็วกว่าแค่นี้ก็พอนะเนื่องจากว่าเราไม่ได้ใส่โจมตีความเร็วเหมือน Roy นะครับผมเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยเราก็ไม่ได้สุดขนาดตัว bug นะครับผมตัวอื่นที่แบบเติมหลายล้านนะตรงนี้เราก็เล่นเป็นเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์กันก่อนนะเนื่องจากว่าจะได้ทำให้อ่าเกิด passive ได้มากที่สุดนะครับผมสำหรับตัวของเจ้าอัศวินขับเคลื่อนนะครับ มาดูส่วนการ์ด buff นะฮะการ์ด buff ใบแรกนะครับผมใส่เป็นพลังโจมตีสามแถวครับโบนัสต่อสู้หนึ่งแถวแล้วก็โบนัส speed หนึ่งแถวนะครับการ์ด buff ใบที่สองนะครับผมเป็นอัตรา critical สามแถวนะครับผมพลังโจมตีนะฮะตรงนี้เนื่องจากว่าเอามาจากเจ้ากระจักรพระเด็กนะครับผมมีเตรียมไว้อยู่แล้วนะครับแล้วมาตรงนี้นะครับผมการ buff ระดับ S เนี่ยเราใส่เป็นเพิ่ม damage critical หกสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็อัตรา damage เนี่ยทั้งหมดสามแถวพลังโจมตีหนึ่งแถวนะครับ end game กันไปนะสำหรับเจ้าของการ buff ระดับ S นะครับมาต่อกันในส่วนของแผ่นทักษะแผ่นทักษะนะครับผมเราใส่เป็นคมดาบเวลเจ็ด สองอันนะครับผมแล้วก็แผ่นกำแพงแข็งเวลหก หนึ่งอันนะครับมาตัวนี้เป็นอ่าแผ่นกำลังนะเวลเจ็ด สองชิ้นนะครับแล้วก็เป็นเจ้าแผ่นแผงทะลุนะครับเวลหกอีกหนึ่งชิ้นนะครับก็เวนประมาณนี้แหละฮะประมาณยี่สิบสองล้านสามแสนนะครับผมสำหรับพลังนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปลุยกันเลยนะครับผมว่าเวลาลงทีม พี วี พี นั้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้าตัวของอัศวินขับเคลื่อนร่าง SSR บวกนะครับมาไปรับชมกันได้เลยครับผม โอเคครับเราก็มา test ให้ดูกันในศึกดวลฮีโร่นะครับผมเนื่องจากว่าจะได้ไม่นานเกินนะเพราะศึกดวล global เนี่ยมันสู้กันเป็นสิบนาทีเลยนะครับผมนะเดี๋ยวจะไม่ได้เห็นรีวิวกันนะครับโอเคมาตรงนี้ก็เป็นอัศวินจักรกลนะผมใส่ไว้ด้านหน้านะครับในส่วนขับเคลื่อนนะครับผมส่วนคิงมาโอเคเดี๋ยววันนี้ใส่ไปด้านหลังดีกว่านะครับเป็นการอ่าเป็นตัว buff นะฮะส่วนเมทัลแบตก็อยู่ด้านหน้าไปอะตอมิกอยู่ด้านหน้าไปแฟลชประกายแสงอยู่ด้านนี้ไปนะครับโอเคมา เดี๋ยวเราไปลุยกับไฮแลนด์เลยนะฮะพลังแปดสิบหกล้านนะครับผมจะได้ดูว่าจะเดือดขนาดไหนนะเจ้าคออัศวินขับเคลื่อนนะครับ โอเคครับ มา จังหวะนี้ แฟลชประกายแสงมาเลยเดี๋ยวอยากเห็น damage นะเพราะว่าเราเล่นอัศวินขับเคลื่อนสาย damage นะฮะ มาตรงนี้แฟลชปาดหน้าเค้กมา สิบเก้าล้านเจ็ดแสน damage โอเคไล่ ulti มาหนึ่งทีนะครับโอ้โหทางทอมัสเตอร์อีกฝั่งหนึ่งยืน มาตรงนี้ไฮแลนด์ไล่ยิงมาจังหวะนี้ปึ๊บปั๊บอืมโอเคนะครับผมตัวนี้โดน trade มาก่อนจังหวะนี้ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะโหดขนาดไหนนะแฟลชประกายแสงปาดคืนกลับมาเหมือนกันครับตรงนี้เดี๋ยวมีการเร่งความเร็วจากเจ้าแฟลชประกายแสงก่อนนะครับผมแล้วก็จะมีคิงนะฮะในส่วนตัวเร่งความเร็วอีกอันหนึ่งนะเราจะได้เห็น damage ของเจ้าอัศวินขับเคลื่อนสาย damage นะฮะว่าจะแรงประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วเราเป็นตัวแจกคอแจก buff อยู่แล้วนะครับผมตรงนี้ทำหน้าที่ของเขานะครับแล้วก็ระเบิดจู่โจมปาหินอัดหน้ามาจังหวะนี้โอ้โห หกสิบเจ็ดล้านจากทางท็อปมาสเตอร์ของฝั่งไฮแลนด์เอ้าแตกเรียบร้อยเรียบร้อยเลยเดี๋ยวอัศวินขับเคลื่อนปาดหน้าเค้กมาก่อนจังหวะนี้โอ้โห แกใส่ยับจริงๆนะทางฝั่งไฮแลนด์ครับ โอเคครับด้านนี้ King Engine ครับเร่งความเร็วมา King Engine โอ้โหดูครับจังหวะนี้แหมไล่โถมรัวๆเลยนะแล้วระเบิดจู่โจมมาตรงนี้แทงทอมมาสเตอร์ปาหินอัดหน้าปานี่โอ้โหห้าสิบห้าล้าน damage ไล่ ไล่ต่อยไล่ต่อยอีกหนึ่งหมัดโอเคครับด้านนี้แล้วมาแล้วครับผม ปาดหน้าเค้กจังหวะนี้ ยี่สิบเจ็ดล้านนะครับผมอันนี้โดนลด damage จากทางฝั่งของอัศวินขับเคลื่อนของฝั่งเขานะฮะก็เลยประมาณยี่สิบเจ็ดล้านนะครับแต่ว่าถ้ามีแบบไม่โดนลด damage เนี่ยน่าจะประมาณสักสี่สิบล้านได้นะสี่สิบห้าสิบล้านได้นะครับผมนะเพราะว่าความแรงเนี่ยมันหายไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับตรงนี้ มาใน phase หนึ่งกระบองเหล็กไล่ทุบมาโอ้โหเนี่ยแจกคอ buff โอ้โหแล้วกระบองเหล็กของผมนี่ เหลือน้อยมากแต่ไม่เป็นไร ย่อยยับ ปาดมาสิบเก้าล้านจังหวะนี้ แล้วก็ปาดมาจังหวะนี้อะตอมิกคิซึมไม่ลดเลือดไปก่อนหนึ่งเม็ด โอเคครับด้านนี้ เออ มากระบองเหล็กขึ้นมา คือบองเหล็กขึ้นมาปั่นปั่นล่วงไปหนึ่งทีแล้วก็ไม่มีลูกไฟใช้นะครับผมโอ้โหโดนบล็อกลูกไฟรัวๆครับ แยบไปหนึ่งทีครับ แหม่ ทางฝั่งของอัศวินกับเพื่อนผมนี่ยังไม่แตกนะ ยังไม่แตกนะครับผมไอ้เจ้าตัวแจกคอนี่โอ้โหแจกคอให้กับเพื่อนเต็มๆครับโอเคครับด้านนี้แยบ แยบ แยบซ้ายแยบขวาแยบซ้ายแยบขวาเออไล่ยิงโดรนไล่ยิงก่อนโดนหนึ่งฝั่งโดนอีกฝั่งหนึ่ง เราโอ้โหจะแตกแล้วซึ่งกับเพื่อน <laughs> จะแตกแล้วซึ่งกับเพื่อนจะแตกแล้วโอ้โห แฟนประกันแตกแตกไปแล้วเรียบร้อยก็แบบนี้ โอ้โห จี จี หรือเปล่า แหม่แฟนประกันแสงผมแตกก่อนนะฮะ โอเคครับด้านนี้ ขอปาหินอัดหน้าสักหนึ่งที่นี่ขนาดศึกดวลฮีโร่โอ้โหแตกเรียบร้อยครับเจ้าไอ้เสือเพื่อนครับ แหม่ ทำหน้าที่ได้มามาเท่านี้ครับผมโอ้โห ทำหน้าที่ได้เท่านี้ เอาจริงๆแม่งก็นานอยู่นะเนี่ยศึกดวลฮีโร่นี่แม่งก็แบบว่า กินเวลา นานเปิกมาหนึ่งทีโอ้โห โอเคนะแล้วก็เป็นศึกดวลแทงท็อปแล้วฮะต่อจากนี้ก็จะเป็นศึกดวลแทงท็อปตามที่ทุกคนเข้าใจอยู่แล้วนะครับผมนะโอ้โหหลบแบบดิจิตอล นะมันจะเป็นศึกดวลแทงท็อปแล้วนะฮะเพราะว่า meta นี้แทงท็อปมันแบบ OP สุดแล้วแหละมันยืนนานสุดแล้วนะแล้วก็ปั่นมาโอ้โห อย่าหลบนะจังหวะนี้ พายุป่าเถื่อนหลบไหมโอ้โหหลบอีกแล้ว หลบหลบเหรอเรียบร้อยนะครับผมโอเค นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ศึกดวลแทงท็อปกันต่อไปนะอัศวินขับเคลื่อนก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เข้ามาที่จะแจกเลือดโอ้โหดูครับ แหมเอาไปยาวๆนะจังหวะนี้ เนี่ยหลบหลีรัวๆครับก็จะเป็นโตที่แจกเกาะนะเกาะสีม่วงครับผมทำให้ ไฟกันยาวยันแทงท็อปตัวสุดท้ายเนี่ยนะฮะโอเคมาก่อนจบก็ปาบปาบปาบโอ้โหบาดระวัดที่แทงท็อปนะครับผมประมาณนี้นะฮะ สำหรับเจ้าอัศวินขับเคลื่อนนะครับผมใน meta นี้ที่มา buff ให้นะครับผมเรียบร้อยชนะไปนะครับ โอเคนะครับผมก็เป็นประมาณนี้ฮะสำหรับการรีวิวนะครับผมเจ้าอัศวินขับเคลื่อนนะพลังยี่สิบสองล้านนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าถ้าใคร อ่าจะเล่นสาย damage เหมือนผมเนี่ยก็ประมาณนี้แหละภาพมันจะประมาณนี้แหละนะครับใครแต่ว่าใครที่เล่นสายความเร็วก็จะได้เปิดก่อนนะครับผมแล้วก็ต้อง damage มันไม่ค่อยต่างอยู่แล้วแหละมันเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้น้อยนะครับผมนะอาจจะเปลี่ยนเป็นของโจมตีน่าจะดีกว่านะเพื่อที่จะทำให้เปิดก่อนเหมือนอีกฝั่งหนึ่งเขาเปิดก่อนผมอย่างเงี้ยนะครับผม damage ผมก็จะหายไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมส่วนของ Roy นี่ก็น่าจะเป็นเจ้าหมาเฝ้าบ้านแมนนะฮะเดี๋ยวดูกันอีกทีว่า Roy ปั้นหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ